นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะเป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ออกจากพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะเคลื่อนขบวนแห่ไปยังสามจุดค่ะได้แก่สวนสันติชัยปราการวัชนะสงครามแล้วก็ปากคลองตลาดเพื่อให้พี่น้องประชาชนค่ะร่วมส่งน้ำขอพรก่อนอัญเชิญขึ้นประดิษฐานณมณฑปชั่วคราวบริเวณลานคนเมืองจนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะคุณผู้ชมก็ไปร่วมส่งน้ำพระกันได้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะภายในงานยังมีพิธีสวดพระปริตรามันโดยนิมนต์พระสงฆ์มอญจากวัดชนะสงครามสวดตามแบบโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ค่ะพร้อมเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีการแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่มาร่วมงานจำนวนทั้งสิ้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุด นอกจากนี้นะคะวันนี้ เจ็ดโมงเช้าเนี่ยมีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน หกสิบแปด รูปณประรำพิธีสงฆ์นอกจากนี้ก็จะจัดพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญต้องทำควบคู่กับวันสงกรานต์ด้วยเพื่อส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนแสดงความกตัญญูต่อบุพการีพร้อมสร้างความสัมพันธ์อันดีในครอบครัวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ